สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง เป็นเนื้ออัลปาก้าพิมพ์นิยมนะครับ จังหวัดเพชรบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับ มูลค่าตลาดเนี่ยหลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณา ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับ เส้นลวดนะครับตรงกลางนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับ เป็นขีดนะครับยื่นออกมานะครับ ยาวๆเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นซ้อนนะครับผมอีกสองขีดนะครับ เล็กๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับเห็นไหม บริเวณตรงนี้นะครับนี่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 อ่าตรงนี้จะมีขีดยาวๆนะครับหนึ่งขีดนะอ่าแล้วก็จะมีขีดสั้นๆนะครับแซมขึ้นมานะครับเฉียงเฉียงขึ้นมาเนี่ย สองขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่าคมๆแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป จะดูนะครับบริเวณพื้นเหรียญนะครับ ตรงมุมผมตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเฉียงๆนะครับขึ้นมานะอ่าถึงจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมอ่าตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับอ่ามีเส้นเฉียงนะครับอ่าบริเวณเนี่ยตรงนี้นะครับอ่าแทงขึ้นมานะครับ บริเวณผมตรงนี้นะ อ่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ที่นิยมกับไม่นิยมเขาจะดูกันบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับวอแหวนนะครับอ่าปลายหางวอแหวนเนี่ยจะมีขีดนะครับ เชื่อมติดกับยอยักษ์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าปลายวอแหวนนะครับอาจจะเชื่อมติดกันกับตัวยอยักษ์นะครับผมอ่าแล้วตัวยอยักษ์เนี่ยจะเป็นขอบลวดนะครับอ่ามีเส้นซ้อนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อ่าลักษณะนะครับเป็นจุดตำหนิในแม่พิมพ์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับบริเวณคอท่านนะครับผมจะมีเส้นโค้งๆนะครับอ่าขึ้นมานะครับสองเส้นนะครับ ด้านบนลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีเส้นโค้งๆนะครับคมๆเลยนะลอยขึ้นมานะครับบริเวณลำคอนะครับผม อ่านี่นี่นี่ผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมจะมีเส้นแซมเนี่ยล่างมาถึงบริเวณตรงนี้เลยนะ อ่าลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมจะซูมลงไปนะครับบริเวณโค้ดนะครับผมอาจจะต้องจำตัวตอกลักษณะการตอกของโค้ดให้แม่นๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ อ่าลักษณะของโค้ดนะครับอ่าจำลักษณะของโค้ดให้แม่นๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอ่าแล้วก็จะมีเสี้ยนเนี่ยนะครับอ่าตรงริมนะครับริมฝั่งขวาเนี่ยนะครับอ่าเป็นแท่เป็นแท่งขีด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 นะครับผมอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน อ่าหูเจาะด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าบริเวณหูเจาะนะครับเดี๋ยวมาไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญนะ อ่าพื้นนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะบริเวณขอบลวดพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเหรียญก็ออกปีนะครับสองห้าสี่ศูนย์นะครับผมอ่าลักษณะนะครับผิวพรรณก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอาจจะเป็นเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ามูลค่าเหรียญอาจจะไม่แพงมากนะครับแต่ว่าก็อยากมานำมานะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านล่างนะครับผม อ่าเดี๋ยวเลื่อนมานะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านล่างนะ อ่าตัวหนังสือนะครับเขาจะคมลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่ามีแบบที่ผมบอกนะครับแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับอ่าราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับแบบนี้นะผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อ่านี่นี่นี่บริเวณผมนะครับเขาจะคมมากเลยนะบริเวณอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเขาจะคมนะครับผิวเนี่ยเขาจะเป็นผิวตึงๆนะครับแล้วก็มีรัศมีกระจายกระจายนะครับขอบลวดพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะ อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับมุมใบหน้าของท่านนะ อ่าใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณนะครับกระหนกด้านในนะครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีขีดนะครับยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับนี่นี่นี่อ่าบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับ อ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ตรงพื้นเหรียญนะ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับกระหนกตรงพื้นเหรียญฝั่งขวานะครับผมอาจจะมีนะครับก้อนนะครับเนื้อเกินนะครับผมเป็นก้อนจุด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 ลอยขึ้นมานะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าลักษณะนะครับอาจจะเป็นก้อนนะครับจุดจุดลอยขึ้นมานะครับอ่าเป็นจุดสังเกตในแม่พิมพ์นะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณหัวยอยักษ์นะครับผมอาจจะมีขีดนะครับอยู่ในพื้นเหรียญหัวยอยักษ์นะครับผมหลายๆเส้นนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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 อ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่นี่นี่อ่าผมโฟกัสให้ดูนะ อ่านี่ครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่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  อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมในในเสี้ยนนะครับตรงหัวยอยักษ์ตรงพื้นเหรียญเนี่ย นะครับ อ่าจะมีขีดนะครับเป็นแนวนะครับแนวตรงลักษณะแบบนี้นะ อ่าเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้น่าจะชัดอยู่นะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงหัวกระหนกตรงนี้นะครับผมอ่าปลายเขาเนี่ยจะเป็นแหลมคมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่อ่าลักษณะนะครับเนี่ยปลายเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแหลมคมลักษณะแบบนี้นะ อ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ผมเอียงให้ดูอ่าปลายเนี่ยเขาจะแหลมคมลักษณะแบบนี้นะ อ่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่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 คมแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับอ่าหัวสระอูตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมอาจจะมีขีดนะครับเชื่อมติดกันเลยนะอ่ามีเส้นขนแมวโดดโดดเด่นขึ้นมานะครับผมอ่าลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าลักษณะนะครับตรงหัวสระอูตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันกับตัวสระอูนะครับผม อ่านี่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 คมคมแบบนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกัน อ่าหูเจาะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหูเจาะของแท้นะ อ่านี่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 อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับด้านหลังนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผิวเนี่ยด้านหลังนะครับเขาจะตึงนะครับผมอ่าแต่บางจุดเนี่ยอาจจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับก็เป็นธรรมชาติของรุ่นนี้นะครับผม อ่าพื้นเนี่ยเขาจะเป็นตึงลักษณะแบบนี้นะมีเส้นกระจายกระจายนะครับ อ่านี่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 อ่าลักษณะนะครับพื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับแล้วก็ตัวยันเนี่ยเขาจะเป็นหลุมลงไปนะครับจะไม่เป็นนูนขึ้นมานะ อ่าลักษณะนะครับจะเป็นหลุมลักษณะแบบนี้นะครับเป็นบล็อกลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะ อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมมีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนอกสถานที่ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับเส้นเนี่ยเขาก็กระจายกระจายแบบนี้นะอ่าขอบลวดพวกนี้นะครับเขาจะหนานะแล้วก็จะมีเส้นซ้อนด้านในนะครับในความเข้าใจของผมนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวเรามาเลื่อนมามานะครับตรงบริเวณยันตรงกลางนะครับผมอ่านี่นี่นี่ยันนะครับบริเวณตรงกลางนะครับร่องยันนะครับนี่ร่องยันพวกเนี้ยเขาจะลึกลักษณะแบบนี้นะอ่าเขาจะไม่นูนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณหูนะครับก็จะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะในยุคพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับอ่าลักษณะการตัดเนี่ยนะครับก็จดจำให้แม่นนะครับผม อ่านี่นี่อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ อ่าลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าจดจำให้แม่นนะครับ อ่านี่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 อันนี้ก็คือมุมนะครับ มุมล่างนะครับ มุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ ตรงมุมตรงกลางนะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับผมอ่ามุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะ เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมนะครับบริเวณหูนะครับ ฝั่งขวาอ่าตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ มุมเฉียงบนนะครับ ฝั่งขวานะ อ่านี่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 อันนี้ก็คือมุมเฉียงบนนะครับ ฝั่งขวานะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ ตรงกลางนะครับผม อ่าตรงกลางฝั่งขวาก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับผม อ่านี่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 เดี๋ยวผมจับโฟกัสให้ชัดๆนะครับ อันนี้ก็มุมเฉียงล่างนะครับ ฝั่งขวา อ่าไปแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับ ตรงกลางนะครับ ฝั่งขวานะ อ่าลักษณะนะครับ ตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ